โคตรมันเลย Roblox เนี่ย แล้วมีมิติหนึ่งอีกแล้วอีมิติของ chicken gun
เอ้ยต้องได้ลองไป
โอ้โห
บ้านผมแบ่งไงก็ไม่รู้ จะเสร็จแล้วเปิดประตู โอเคทุกคนวันนี้ผมจะมา เล่าประวัติ
ความเป็นมาของ chicken gun
แล้วก็ปีที่ chicken gun สร้างตอนไหนแล้วก็รวมถึงตัวละครเราด้วยที่ HP เท่าไหร่ตัวละครเราอะ ไอ้ผมขอไม่บอก HP ของ
เพราะผมอ่านในวิกิมามันไม่เห็นจะมีบอกสักนิดเลย
ที่มาที่ไป
แต่มันจะบอกเกี่ยวกับว่าถ้าเกิดคุณโหลดมาก็มันสุ่มว่าเราได้ชื่ออะไรมันจะมีการสุ่มด้วย
แล้วก็รวมถึง chicken gun อะ
แต่ผมจำไม่ค่อยได้นะทุกคน
จะมีหลายโหมดเลยนะทุกคนมันมีหลายโหมดเลยที่สามารถได้เงินได้ด้วยก่อนที่ทุกคนจะไปเริ่มเป็นผม เล่าความเป็นมาของ chicken gun ลืมกดเยี่ยมแล้วก็กด subscribe ด้วยไปลุยกันเลย
โอเคทุกคน วันนี้เราจะเล่าความเป็นมาของ chicken gun ประวัติว่าผู้สร้างชื่ออะไร และความเป็นมาของ chicken gun แล้วก็ อะไรต่างๆ ความเป็นมาก็คือ chicken gun ได้ถูกสร้างวันที่19
โอ้ย
กุมภาพันธ์ปี 2019
นี่ครับทุกคน
ปี 2019 และผู้สร้างคนนั้น
เขามีชื่อหนึ่งนะ
เขามีชื่อว่า คาโรแอป
ถ้าเกิดข้อมูลผม ถ้าเกิดข้อมูล
หรือว่ามันชื่อค่ายเกมวะ เขามีชื่อค่ายของค่ายเกมด้วยเขาชื่อว่าคาโรแอปและชื่อผู้สร้างชื่อว่าเน็ก19และ19
โอเคทุกคนฟังนะ อาจจะบางทีข้อมูลหมดก็จะตกอันนี้นะทุกคนบางทีอะ ข้อมูลอาจจะผิดก็เถอะทุกคนอาจจะผิดนะอาจจะผิดเพี้ยนนิดหน่อย พอไปอ่านในวิกิมา โอเคเราต่อเลยดีกว่า
โอเค อันต่อไปส่วนของเกี่ยวกับโหมด
ทุกคนรู้บอกว่า แต่ละ แล้วเราเรียกว่าเราอันนี้ด้วยบีอัปเดตของแต่ละ chicken gun
จำไม่ค่อยได้นะเนี่ย
โอ้ย
รู้แต่ว่าวางจำไหนตั้งแต่อะไร
โอเค
วันนี้เราจะมาเข้าสู่เกี่ยวกับโหมดนั่นเองทุกคน โหมดแรกคลาสสิกแฟหรือการปักธง โหมดนี้ ผมจะลองเล่นโหมดนี้เป็นโหมดที่เราจะเป็นไก่กับหมู
ที่ต้องปะทะกันแย่งกระเป๋ากัน
ที่เราเรียกกระเป๋า
แต่ถ้าพูดถึงการได้เงินนะก็ไม่รู้
เรื่องกี่บาทจะไม่ค่อยได้แต่จำนวนที่เราฆ่าแหละต้องเป็นจำนวนที่เราฆ่า
ก็ไม่จำนวนที่ขโมยกระเป๋านี่แหละเราเป็นไก่ทุกคนเราเป็น ผมอยู่ทีมไก่ซึ่งหมูกับไก่ ต้องขโมยกระเป๋าแล้วก็แต่หมดหมู่นี้จะใช้ปืนตามปกติของเราไม่ได้ทุกคน เชีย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 เจ็บเจ็บเจ็บไอเชี่ยหมู มานี่เชี่ยหมู
โอเคทุกคนโหมดต่อไป
หนึ่งอะโอ้ยเชี่ย โอเคทุกคนรู้บอกความรู้บอกไปว่าปืนเนี่ยถ้าเกิดคนไหนที่มันมีปืนแบบแปลกๆถ้าเกิดเรายิงฆ่าเขาตายอ่ะเราจะได้ปืนนั้นที่เขาตามที่เขานี่ตามที่เขาไอ้นี่นั่นแหละ
โอเคทุกคนโหมดต่อไป โหมดต่อไปทุกคน Battle Royale PVP
มันคือโหมด
ที่ เรามันคือโหมดที่สองของ
3
ก็คือโหมดเนี้ยเราต้อง
โอเค
โอเคโหมด Battle Royale คือเรา อะ พวกกันเราต้องสู้กันอะเราต้องสู้กันอะ คือสู้กันอะว่าใครอยู่ว่าถ้าใครอยู่ฝ่ายเดียวอะถ้าเกิดใครอยู่คนเดียวอะถ้าเกิดใครชนะแค่ถ้าเกิดใครชนะแหละ
ดูเหมือนว่าจะได้ไม่ได้วะเดี๋ยวขอ
อ๋อต่อไปดูโอ้ย Battle Royale คือจะพูดเกี่ยวกับก็ได้นะเอาจริงนะมันจะเกี่ยวกับว่า ก็คือว่าใครรอดเป็นคนสุดท้ายนั่นแหละถ้าเกิดฆ่ากันอ่ะมันต้องฆ่ากันแล้วก็ใครเป็นคนรอดตัวคนสุดท้ายอ่ะ
ก็จะได้เงินเยอะไม่รู้ว่าจะได้เงินเยอะเปล่า
มันต้องมีทั้งหมด เนี่ยผม
แถมเกมนี้ก็ใช้ปืนตามปกติของเราไม่ได้ด้วยเอ้า
เซิร์ฟไม่ดี อันต่อไปทุกคน อันต่อไป Battle Royale Team เป็นเราจะมีทั้งหมด3คนอ่ะ ทีมเราอ่ะ หรือถ้าเกิดใครเข้ามาเราต้องทำและทีมนั้นอ่ะเราต้องสู้ให้ได้อ่ะสู้ให้ได้3ครั้งอ่ะก็คือมี3คะแนนนั่นแหละ ทีมนั้นจะแบบชนะทันทีแต่ต้องมีทั้งหมด เราต้องชนะถึง3ครั้งให้ได้
ผมลองเล่นดูนี่ไงจะมีทีมหมูกับไก่ ผมเป็นทีมไก่โอเคพอดีเลยสีชมพู โอเคทุกคนขอที่มันไม่สามารถใช้ปืนตามปกติของเราได้เหมือนกัน
มันต้องใช้ปืนที่เป็นเริ่มต้นมาเลยอ่ะ มันใช้ปืนต้อง
นั่นถึงต้องเอาจากกล่องเลยนะประเด็นโอ้โหโชคร้าย
ของกากทั้งนั้นเลย
แต่แล้วก็ดีนะ เพราะว่ามันแบบมีข้อดีมากๆแล้วเลยแล้วแต่เกมที่สามารถเสกของได้ด้วยนะ แต่ไม่รู้ว่าไอ้ระเบิดนี้จะมาเข้ามาทำไม มันไม่ต้องมีพีชีพไม่เอาแล้วไม่เอาพีชีพแล้วไม่พีชีพแล้ว
ไม่งั้นเราตายแน่
เขาคนนั้นทิ้ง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 
เฮ้ยตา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 ย
ได้ปืนได้ปืนได้ปืนโอ้โหของเต็มเลยเก็บเพิ่มเลือดเพิ่มเลือด นี่แหละทุกคนเราสามารถขโมยปืนเขาแล้วก็สามารถได้เวลา VS ละ มีปืนดีๆด้วย อุ้ยของฟรี
ของฟรีดอกใครจะไม่เอาล่ะ
เก็บให้หมดเก็บ
อ้า
แม่งแล้วใครวางกับดักวะ
โอเคทุกคนไปโหมดต่อไปกัน โหมดต่อไปมีชื่อว่า วางระเบิด โหมดนี้จะมีหมูกับไก่นะครับทุกคนฝ่ายหมูก็คือฝ่ายวางระเบิด ฝ่ายไก่ก็คือฝั่งถอนระเบิด ถ้าเกิดใครวางระเบิดแล้วก็เวลามันจะมีทั้งหมด30วินาที ถ้าเกิดใครแกะถ้าเกิดไก่แกะระเบิดทันอ่ะ แล้วก็ไก่มันก็จะผ่านทันที
ไม่ดิไก่ไก่ถ้าเกิดถอยไก่มันจะมีอยู่เราต้องชนะถึง3ครั้งทุกคนไอหมูมันจะเป็นตัววางระเบิดต้องปกป้องระเบิดตัวเองเอาไว้เพื่อไม่ให้ไอพวกไก่ถอนนั่นเอง
แต่ตอนนี้บอกไปทิ้งไก่ มึงอย่ามาขวาง กูจะถอดระเบิด
ส่วนถ้าพูดถึงว่า ถ้าเกิดวิธีการถอดระเบิดแล้วทุกคนต้องเข้าใกล้เอ้ยยังไงต้องฆ่าคนนี้ อย่าให้มันไปวางระเบิดทุกคนถ้าเกิดวางระเบิดก็ไม่เป็นไรทุกคนมันไม่ระเบิดหรอกมันต้องวางที่จุดหมาย
เฮ้ย
ตอนนี้ก็ถอยระเบิดเลย
โอ๊ยโอ๊ยเอาไป
มึงตายซะมึงไปตายมึงไปตายไป
มึงมองไป
เรียบร้อยระเบิดระเบิดถอยระเบิดถอยระเบิด พุ่งมันมาพุ่งมันมายิงมันยิงมัน ไก่ชนะทุกคนกลุ่มไก่ชนะเพราะช่วยกันถอดระเบิด ต่อไปทุกคนมาดูกันว่าใครจะชนะกัน กลุ่มไก่ต้องถอดระเบิดนะคะทุกคนกลุ่มไก่แต่ถ้าเกิดหมูต้องวางตามไอ้นี่ทุกคนว่ามันจะมีสัญลักษณ์ A กับ B
แล้วก็สี่ชิบหายมีคนระวังระเบิด
แล้วระเบิดตรงไหนวะ
อ๋อรู้แล้ว
เอาดูโอ้ยไม่นะอย่าให้กูแพ้ เอาลูล่ามาแล้ว
เอ้า
โอ้ยเรียบร้อยไม่เป็นไรทุกคน
ทีมไก่เราชนะเว้ย โอเคทุกคน โหมดต่อไปแรงซิ่ง
การขี่รถงั้น
คือแข่งรถนั่นเองทุกคน
โอเคอะไรวะ
บทแรงซิ่งอ่ะเราพอเราเข้าไป
โหมดแลนซิ่งมันเป็นโหมดที่เราจะขับรถนั่นเองครับทุกคนงั้นน่ะ แถมอ๋อมีให้เป็นแค่รถไอ้นี่พวกผมเป็นแค่รถจักรยาน
ผมซื้อแค่รถมอเตอร์ผมมีแค่รถอันเดียวเองอะรถมอเตอร์ไซค์ที่ผมซื้ออะนี่มอเตอร์ไซค์อันนี้รถมอเตอร์ไซค์ที่เร็วอันนี้มอเตอร์ไซค์ก็คือ
โอ้ยทุกคนต้องขี่
ใครจะเร็วที่สุดนะ
ได้ โอ้โหโอ้โหโอ้โหใครขี่รถแมววะ หนึ่งทุกคนต้องการระยะดี แมวชนจนได้ งานอันที่ทุกคนผมไม่ถนัดเกมผมไม่ถนัดแนวขี่รถหรอก ความจริงนะ ผมไม่ชอบแบบมินิเกมขี่รถอะ ที่ผมชอบมาแล้วสิ่งที่ผมชอบเพราะว่ามันเร็วดีมันงั้นอะโอ้ยเร็วเด็กแว้น
แต่เด็กแว้นชอบสิ่งนี้แน่
โอ้ยแรงไปแล้วใส่กูไปแล้วโอ้โห ต้องเดี๋ยวต้องเดี๋ยวดีๆไว้ต้องการระยะดีๆไว้ กูการระยะดีๆแล้ว โอ้ย การระยะดีๆแล้วเว้ยชิคเก้น งาน งาน งานงาน งาน โอ้ย
ที่อันดับที่10
ต่อไปทุกคน
โหมดต่อไปก็คือโหมดรถถัง แท้งอะ
ผมคิดว่ามันเป็นโหมดที่สนุกนะครับทุกคนเนี่ย มันจะได้แค่รถถังแล้วมันจะมีทีมไก่กับหมู ว่าต้องยิงรถถังต้องฆ่าใครจนกว่ารอเวลาให้หมดทุกคนนะเขาไหนได้ถ้าเกิดฆ่าได้เยอะมากที่สุดโอ้โหตัวเองตายเฉย เดี๋ยวเลือดตัวเองไม่เห็นเป็นไรแล้วไม่มีการหิวด้วยนะประเด็น อุ้ยไก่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  โอ้เชี่ย เชี่ยกูโดนแล้วกูระเบิดอ้าวกูโดนลุม
ตาย
ต่อไปนะครับทุกคน
โหมดต่อไป โหมดดวล เป็นโหมดที่เราต้องดวลด้วยเราต้องดวลอะ
เราต้องดูกันว่าใครชนะ
แล้วผม
แล้วแต่มันไม่สามารถใช้ปืนตามปกติเราสามารถใช้ปืนตามปกติของเราได้ด้วย
มือเลเซอร์ไว้
ไม่เอาไม่เอาไม่เอาจะใช้เลเซอร์กัน คุ้มดีเลเซอร์กัน
ปืนใส่บัฟก็ดีนะน่ะ แล้วมันโดนไก่ไอ้นี่ด้วย ถ้าเกิดเราตาย
เรียบร้อยค่ะ ทีมหมูชนะ บัตรท้าที่ครั้งที่สอง เอาไปไก่หน่อยโอ้โห ใช้ปืน sniper ด้วย
ทิมเมอร์
โอ้โห อ้าวไม่ใช่กลุ่มสองคนเองไม่เป็นไรได้เวลาฆ่าแล้ว
ที่ไหนนะไม่งั้นกูตายแน่ไม่งั้นกูโดนปิดถอยเลยแน่
อ้าว ไปหมู เชี่ยเอ้ย โอ้โห นี่เหรอคน นี่เจอแค่กูคนเดียวเหรอ ไม่ไหวแล้วไปเลย สู้เพื่อสู้ไว้ ตายคนหนึ่งแล้ว
สวัสดีครับยัง
โอเคหมูชนะ ครั้งที่สองคนเลยสิ มึงจะกูมาทำเพราะปืน โอ้ยฆ่าได้ว่ะ
โอ้ชิบ
มึงต้องโอ้โห
ไอ้ปืนนี้เป็นสายบัฟเลยทุกคน
ย่านโอ้ย teamer
ไอ้สัตว์อย่างกูตบ
ผมเกลียดเวลานี้มากที่สุดเวลา teamer ผมเกลียดเวลานี้มากที่สุดเลยทุกคน teamer เนี่ย teamer แล้วเขาจะกดออกยังไง ฆ่ากันดี
มึงกล้าดิไอ้สาย teamer
โอ้โห
เนี่ยผมรำคาญนี้มาที่สุดแล้ว
ฆ่ามันเลย จบ
จบหมดต่อไปดีกว่าที่เกียจรอสาย teamer
ต่อไปของโหมดต่อไปก็คือ
หมดอีกแล้ว
มันเป็นโหมดที่ต้องเลือกไอ้นี่ทุกคน
Guys, let's go to back room. Go, go! Faster, faster!
โอเคทุกคนเกมนี้ก็คือเกมอะไรวะ อ๋อมันเป็นเกมที่ผมเคยฟาร์มหลายหลายครั้งนะครับทุกคน
กินข้าวยัง
โอเค
ครบหมดยัง
รอ สตาร์ทเลยครับรอเลย เกมนี้วิธีการเล่นมันคือเกมแนวมันเป็นเกมแนว ไอตัว monster พวก monster เนี่ยพวก monster เนี่ยนะ ถ้าเกิดว่ามันไล่เราเราก็จะใช้ปืนไปรับมือมันอะ ทำไมมันตายยากอย่างไรวะปืนนี้ เฮ้ย เฮ้ยปืนนะข้ามมาแล้วไม่ได้ผล เฮ้ยเรียบร้อย เราต้องเก็บบล็อก secret ให้ครบนะทุกคนแต่ตามจริงนะทุกคน เราอะสามารถใช้ bug ได้แต่ bug ในที่ผมจะทำอะมันเป็น bug ที่ผมชอบโคตรฟาร์มมากที่สุดการ พวกคนผมใช้ bug ฟาร์มนะครับทุกคนเดี๋ยวผมจะค่อยสอนต่อแล้วกัน bug ฟาร์ม โอเคโหมดต่อไปแล้วกัน โอเคทุกคนตัวต่อไป โหมดต่อไปทุกคนมันจะเป็นโหมดรูปไก่เหรอเหมือนสงสัยอะ รูปไก่แล้วสงสัยไปเป็นเกม มันเกมแนว Walking Dead เอาง่ายๆคือมันเราต้องฆ่าซอมบี้แต่ไม่เห็นจะได้เงิน เราจะไม่ได้เงินทุกคน แต่เราจะไม่ฆ่ากันเองแน่นอนครับพี่นะ เรียบร้อยตายปะกู เรียบร้อยไก่ตายกับ
เนื้อไก่ซอมบี้ตาย
ฟอเรนติโนโอ้โห
ตายเฮีย
คุณผมรู้บอกไปว่าจุดอ่อนของไก่ก็คือไอ้ไก่ไอ้พวกไก่ซอมบี้อ่ะจุดอ่อนของมันก็คือไอ้นี่ครับทุกคน
ข้างบนหัวมัน
เพื่อ เอาหาเรื่องแต่กูอ่ะ โอ้ย มันน่าหัวร้อน มึงตาย ครับ
ไก่แตก แกเป็นไก่แหลกสลาย ไปได้ทุกคน
มองต่อไปเลยแล้วกัน โหมดอันเดียวโหมดอันสุดท้ายนะครับทุกคน
Sandbox
อันนี้ทุกคนอันนี้นะมีโหมดในนี้ด้วยทุกคน ลองช่างดู
มันจะมีโหมด deathmatch teamfight racing sandbox ดวล single mode free mode
ซึ่ง free mode มันเป็นโหมดไอ้นี่ครับทุกคน
ทุกคนไอโหมดสองอันเนี้ย deathmatch อะก็คือว่าเราจะถ้าเราฆ่าคนอะก็เราจะได้เท่าไหร่อะทีมส่วนเราอันนี้ teamfight อะก็คือเราจะมีแต่ละทีมสองทีมอะ ก็คือสู้กันอะแล้วก็จะปั๊มคะแนนถ้าเกิดเราฆ่าได้เยอะเราก็ได้เงินเยอะ แล้วต่อไป sandbox ก็คือเราจะฆ่ากันไม่ได้แต่มันเป็นแนวสร้าง โหมด single play mode ไม่รู้ว่าคืออะไรผมไม่เคยเล่น single mode
โอเคทุกคนข้อมูลเกี่ยวกับด่านก็ครบแล้วอันต่อไปแล้วกัน โอเคทุกคน เอาไปอันประวัติอันต่อไป
ค่ายเกมคาโลแอลเขาได้สร้างอะไรมาบ้าง อันแรกเกมนี้ชื่อว่า เขาสร้างตั้งแต่อ๋อนี้ อ๋อ เขาสร้างตั้งแต่ปี 2019 เกมนี้ไม่ชื่อว่าแซม เออไม่ใช่ เกมที่สร้างตั้งแต่ 2019 Turbo Shooter with the Sandbox เกมที่สร้าง 2017 ก็คือ Battle Box 2018 เขาสร้างเกม Bug War อันต่อไป Strike Box สร้างตั้งแต่ 2018 Strike Fortress Box สร้างตั้งแต่ 2019 Meme War สร้างตั้งแต่ 2019 Meme War Meme War ภาคแรก 2016 แล้วก็ Meme War 2 ก็ 2019 แล้วก็ Chicken Gun 2019 นี่แหละทุกคน โอเค ข้อมูลอ่านต่อไป โอเคทุกคนรู้บอกว่าที่บอกอ่านมามันคือเกมของพวกชิคเกมของผู้สร้าง Chicken Gun นั่นเองที่เขาสร้างเกมอะไรไปบ้าง
ก็
ต่อไปตำนานที่เป็น fan-made อันต่อ
อันตำนานที่เป็น fan-made ของ Chicken Gun นะครับทุกคนแต่ไม่รู้ว่าผู้สร้างหรือว่าผู้สร้างเห็นเอง แต่เป็น fan-made นะทุกคน
เชี่ยหลอน มันเป็นไก่ทุกคน
โอเคทุกคน มันจะเป็นเรื่องเกี่ยว มันจะเป็นข้อมูลของตำนานของ chicken gun นั่นเอง
แต่จริงๆแล้วมันคือพวกปีศาจไอ้พวกผีอะใน chicken gun จริงๆแล้วมันคือของ fan-made นะทุกคนไอ้เนี่ยที่เขาเก็บมาทั้งหมดตัวแรก Blood Chicken
หรือว่าไก่เลือดนั่นเอง แล้วผมโชว์รูปไปดูแล้วกัน พอทุกคนจะไม่เห็นทุกคนลองซูมไปที่ไปใกล้ๆบ้านนะ บ้านหลังหนึ่งอ่ะเนี่ยนั่นนั่นนั่นแหละทุกคน ผมซูมไปดูโหโคตรน่ากลัวเลย งูที่จริงแล้วมันภาพเนี้ยถ่ายกันตอนที่เทาเบอร์ซัมใน fan-made นะครับทุกคน fan-made อ่ะ โอเค ตัวต่อไป ตัวต่อไปทุกคน
Chicken EXE
เป็นไก่ E ไก่ EXE ก็แปลว่าจำพวกแบบอะไรวะ
JA แล้วก็ไก่แห่งความมืด Chicken Darkness มันยังพวกมันยังไม่มีประวัตินะทุกคนแต่
แต่พวกคนบอกไก่ EXE ยังไม่มีประวัติแล้วก็รวมถึงไก่พวกไก่ EXE อ่ะเป็นไก่ที่ไม่มีภาพนะคะทุกคน
แล้วก็ Entity 982
แต่ผมลืมบอกไปว่าไอ้ไก่แล้วก็ต่อไปทุกคนไอ้นี่คือ
ดูซูสดูซู999
ไม่มีภาพด้วยเหรอ ไม่มีโอเคทุกคนมันไม่มีภาพทุกคนไอ้สองตัวนี้เอาไปเลยทุกคนตัวต่อไปก็คือ มันจะมีอยู่สองตัวนะครับทุกคนก็คือ Dark อะไรวะ
Darkness กับโดโซ
มันจะไม่มีรูปนะคะมัน
ไม่มีประวัติเลยด้วย แล้วก็ Paradise นี่แปลว่าสวนสวรรค์นะ แต่ไม่มีประวัติ ไม่ต้องกังวลแค่ฉันที่ Paradise ก็เป็นแค่อะไรแบบนี้เอาต่อไป
เป็นไก่อะไรเนี่ยทุกคนเป็นไก่
เรื่องนี้ทุกคน
วันนี้ทุกคนผมก็ไม่ได้เอาตัวอะไรบางทีผมก็ไม่ได้เอาตัวมาครบนะครับทุกคน
เอาต่อไป Terror Planet 6666
ทำไมทุกคน Terror Planet 666รู้มันเป็นรูปกะมันมีรูปเหรอ
นั่นแหละมีรูปแต่แค่
เดี๋ยวผมโชว์รูป
แค่มันจะเป็นรูปเสียเสร็จมันเป็นเกิดจากการที่ผู้สร้างสร้างห้องแล้วก็ผู้สร้างสร้างเหมือนทำหลอนๆนะ
ใช่ทุกคนแล้วก็เดี๋ยวผมโชว์รูปให้ดูแล้วกัน
ไม่มีรูปมันมีรูปอยู่ครับทุกคนแต่แค่มันจะเป็นรูปขาสัตว์สิ่งนั้นอันต่อไป Tall Chicken ทุกคนอาจจะรู้จักมานานแล้ว
Tall Chicken เป็นไก่ที่แบบมันตัวสูงๆอะตัวดำๆ Tall Chicken น่ะ มันที่จริงแล้วทุกคนอาจจะเห็นใน YouTube ว่าทุกคนเห็นมันจริงๆอ่ะแต่ที่จริงแล้วมันไม่ได้มีมันที่จริงแล้วมันเป็นแค่ fan-made นะครับทุกคนเดี๋ยวผมโชว์รูปไปดู
พูดตามนา chicken gun ก็จะมีแค่นี้แหละ
แต่จริงๆทุกคนมันมีกี่ตัวนะ
มันมีทั้งหมดถ้าเกิดนับอย่างทั้งหมดนะหนึ่งสอง สามสี่ ห้า เฮ้ย Scary Chicken มีด้วยเหรอวะ โอเคทุกคน อันต่อโอเคอันต่อไปประวัติอันต่อไป โอเคปุ๊บโอเคทุกคนผมจะพูดเกี่ยวกับม็อบบ้าง
โอเคทุกคนตัวต่อไปเลยครับทุกคน
ก็คือประวัติเกี่ยวกับไอ้พวกม็อบโอเคผมจะไม่ โอเคตัวแรก Zombie Chicken ตัวที่2 Huggy Chicken ตัวที่3 Siren Head ตัวที่4 Cartoon Cat ตัวที่5 Green Black Red แล้วก็ Red Black ก็ Giant Golem Baby Purple Spider แล้วก็ Dragon Egg Monster Earthworm Jumbo Josh Chicken Fire Gun ก็ไม่ใช่ Fire Guy Chicken ไม่ใช่ Skeleton Krusty the Cactus Saw Blade Robot Rusty Robot หรือนั่นแหละ Scopus Inferno Death King Knight Bell Monster โทโดซิโทนิก Purple Spider Normal Purple Spider อะไร Target เจ Waking Target Training นัมนัมมี่โอเคม็อบที่ถูกลบเอาไปซอมบี้ตำรวจซอมบี้ฮัก กระดูกตัวเก่า เพื่อนทุกคน
โอเคตัวต่อไปแล้วกัน วันนี้เราจะพูดถึงเกี่ยวกับความลับนั่นเองทุกคนโอเค เอาจริงนะทุกคนไอตัวเนี้ยเมื่อก่อนอ่ะ มันต้อง ก็ได้จวนนะ เมื่อก่อนเราต้องไอ้นี่เราต้องถ้าเกิดทุกคนไปดูคลิปเยเซนะทุกคนทุกคนอาจจะรู้ว่าไอจวนอยู่ตรงไหน โอเค พอแล้วตัวต่อไป Cartoon Cat เมื่อก่อนอ่ะ มันต้องหาความลับแต่ตอนนี้มันต้องซื้อ ความลับก็คือมันเป็นความลับนะทุกคนมันจะอยู่ในนี่บ้านแห่งความบ้านไอเนี่ยบ้านมืดมืดอะ Siren Head จะอยู่ที่ซอมบี้ไก่นั่นเองทุกคนที่ซอมบี้ไก่อยู่ อันนี้ไม่เกี่ยวไอ้ฮักกี้เมื่อ โอเคทุกคนอันต่อไปก็คือไอ้ฮักกี้นั่นเองทุกคนฮักกี้วิธีการได้ ก็คือเราต้องไปไอ้นี่เราต้องไปที่ด่านน้ำเหมือนกันด่านที่มันเหมือนด่านที่ไอ Siren Head อยู่ แล้วก็ Jumbo Josh ก็เหมือนกันอยู่ด่านกับไอ้นี่เหมือนกัน
เอาให้ทุกคนก่อนที่จะไปจบคลิปขอแถมอะไรไปนิดหน่อยแล้วกัน map ใน map ที่มันมีใน monster อยู่แล้ว map ที่มีอยู่ใน monster อยู่แล้ว map ที่มี monster อยู่แล้วก็ map ที่เป็น Misty Town อะที่ชื่อว่า Misty Town ไหนวะโอเค map แรกทุกคนที่มันมีอยู่แล้วมี monster อยู่แล้ว map แรกก็คือ map นี้ครับทุกคนมันจะมี Cartoon Cat นะครับทุกคน ต่อไป map นี้นะครับทุกคนจะมีฮักกี้กับ Siren Head แล้วก็ Jumbo Josh อะแต่ Siren Head มันอยู่ในโหมดนี้ครับทุกคน
อยู่ในโหมดซอมบี้
อยู่ในโหมดรูปซอมบี้แบบนี้ครับทุกคนแล้วก็ซอมบี้เหมือนกันทุกคนอยู่ในโหมดเนี้ยไอ้วิธีการเจอ Siren Head อยู่ในโหมดนี้เหมือนกันทุกคนอยู่ในโหมดนี้อะ Siren Head อยู่ในโหมดนี้แต่ยกเว้น Chicken ยกเว้น Huggy Wuggy แล้วก็ รวมถึงมี Jumbo Josh ด้วย ต่อไปกันทุกคน แล้วอันต่อไปก็คือ
แต่ว่ายังหาไม่เจอ mystery เนี่ยวะ
มิสตี้ทาวแถวนี้ไม่ใช่เหรอวะ
ไอแบบมืดๆที่มีรถ ไง
มิสตี้ทาว
มิตี้ทาวมันคือแบบที่มันจะมี พวกมันจะมีแค่หมีอะครับทุกคนแต่มันออกมาแบบโคตรงงๆเลยทุกคนมาได้ไงก็ไม่รู้ นั่นแหละครับทุกคน ก็จบเพียงแค่นี้ครับทุกคน แล้วก็รวมถึงผมขอบอกเลยว่า ทุกคนอาจจะเห็นรูปเกมอันนี้ใช่ไหมแต่มันกดไม่ได้มันคือบั๊ก อันนี้มันคืออีเมลนะครับทุกคนการเชื่อมต่ออีเมลของกับ เกมเพย์นะครับทุกคนเกมเพย์จำได้ แต่มันเชื่อมไม่ได้มันเป็นบั๊กอยู่แล้ว โอเคเอาเป็นว่าผมขอกดไปกันดีก่อนครับ คลิปต่อไปผมถ้าเกิด chicken gun ของผมอะคลิปต่อไปที่ผมจะถ่ายก็คือ chicken gun ในวันอังคารอะอีกวันอังคารของ chicken gun อีกครั้งอะก็คือการเล่าประวัติเกี่ยวกับปืนนั่นเองแล้วก็รวมถึงพวกสิ่งของด้วยแล้วก็ damage ของปืนแล้วก็พวก monster คราวนี้ผมจะมาเจาะลึกเกี่ยวกับ monster ความสามารถของ monster แล้วก็รวมถึงปืนความสามารถของปืนมั่ง โอเคทุกคนเอาเป็นว่าผมขอจบเพียงแค่นี้ก่อนครับบ๊าย